โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมของ Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกพิกัดดีๆนะสำหรับโปเกมอนเทพนะครับ สายฟรีก็มีได้นะครับ โปเกมอนแจกฟรีเลยนะครับ เดี๋ยวไปตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับ ก็นะฮะ สำหรับโปเกมอนเทพนะครับ ในเกมนี้มีเยอะมากๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกพิกัดนะครับดีๆนะครับสำหรับน้องๆหน้าใหม่ละกัน ผมมี โปเกมอนเทพนะครับอยู่ 30 ตัวระดับมหากาพย์ขึ้นไปเลยนะ อันนี้เนี่ยเราจะไม่รวมนะครับโปเกมอนที่ใช้เศษแรก ผมจะไม่นับนะฮะ อย่างเกมเนี้ยมันสามารถสะสมเศษสีทองนะครับที่จะมาแลกได้อย่างเงี้ยอย่างบาชาโมสมมุตินะ ก็เอาเศษทอง 1,600 มาแลกก็ได้ ถ้าเกิดเราไม่มีเศษของโปเกมอนตัวนั้น อันนี้ผมจะไม่นับนะ ผมจะไม่นับ ผมจะพาไปหาพิกัดที่มันหาได้ฟรีๆแล้วกันนะครับ ไม่ต้องเสียเงินเติมง่ายๆเลย แล้วก็เราจะไม่นับเทพหลุดในเขตจับนะฮะ เราไม่นับนะ เพราะมันเป็นกิจกรรมใช่ไหม แล้วก็ ผมจะไม่นับโปเกมอนที่ใช้หนังสือกราดอนแลกด้วย ไม่เอาไม่นับนะฮะ แล้วก็ผมจะไม่นับโปเกมอนที่ใช้เศษชิป 5,000 แลกด้วย ไอ้หนังสือกราดอนเช่นยูโนวาไง แล้วก็ เศษชิปทั่วไป 5,000 เช่นมิวทูเกราะเนี่ยผมจะไม่นับยังไม่นับนะ เราจะพาไปดูโปเกมอนระดับมหากาพย์ระดับเทพที่หาฟรีง่ายๆเลย ผมมีให้อยู่ 30 ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันหาจากไหนได้บ้าง เดี๋ยวผมจะบอกพิกัดให้ด้วยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่สมุดเลยแล้วกันนะครับ ผมจะพาไปดูระดับมหากาพย์นะฮะมหากาพย์ไหนวะ ตัวที่ 1 เลยนะครับ ตัวที่1นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็จะเป็นเจ้ามิวนะฮะผมก็ให้มิวเป็นมหากาพย์นะครับ มันเป็นโปเกมอนเทพระดับมหากาพย์นะฮะ สำหรับมิวเนี่ยนะครับ มีแจกใน ภารกิจนะครับ เปิดเซิร์ฟ 7 วัน มีแจกอยู่แล้ว ทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่เนาะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่หามิวได้เนี่ยนะครับ ได้จากการ ไปตีโปเกมอนวุ่นวายนะครับ มันก็จะ drop นะครับ เศษชิปของน้องมิวมานะครับ เราก็เก็บสะสมรวม 200 แล้วก็แลกก็แค่นั้นเองอันนี้ 1 ตัวแล้วเนาะ ตัวที่2นะฮะ ตัวที่ 2 เป็น โปเกมอน normal นะฮะ ธาตุ normal เป็นอาร์เซอุสนะฮะ อาร์เซอุสเนี่ยนะครับ มีวิธีได้อาร์เซอุสอยู่ 2 วิธีนะครับ เท่าที่ผมนึกออกนะ สายฟรีเลยนะคือเราเล่นแข่งไต่ rank PK ต่อสู้จัดอันดับอะนะครับผม น่าจะติด1ใน10มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ มันจะได้เศษตั้งแต่1ชิ้นจนถึง10ชิ้น โอเคไหมครับ เราแค่ทำให้มันติดอันดับอะนะครับ แล้วก็จะได้เศษชิปมาสะสมครบ200นะครับ ก็แลกอาซิอุสมาใช้ได้ ซึ่งอาซิอุสเนี่ยนะครับ จุดเด่นของมันคือสามารถเปลี่ยนธาตุได้ ธาตุที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นธาตุน้ำแข็งกับธาตุหิน เป็นแผ่นธาตุที่นิยมใช้แล้วก็เล่นได้ดีมากๆนะครับลองดูนะครับ แล้วก็กรณีสมมติโอเคเราไต่แรงไม่เก่งลำดับเราไม่ดีเราไม่ได้เศษชิป โอเค อีกวิธีหนึ่งคือ ผมให้ดูผมเข้าไปให้ดูเลยจะได้เห็น รางวัลต่อสู้เห็นปะครับ อันดับ1เดี๋ยวให้ดูนะเห็นปะ เนี่ยอันดับ30ก็ได้แล้วนี่ไงอันดับ1ถึง200ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราตีแรงไม่เก่งนะครับ มันอยู่ที่ร้านค้าอีก นี่ครับ มันจะอยู่ตรงร้านค้าคะแนนตรงนี้นะครับ สามารถซื้อได้นะครับ100แต้มซื้อได้1ชิ้นนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะซื้อได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ โปเกมอนเทพตัวที่3เดี๋ยวผมไม่เข้าหน้าต่างไอ้ละเข้าเลยก็ได้เข้าไป ตัวโปเกมอนตัวที่3นะครับโปเกมอนเทพนะฮะก็คือโปเกมอนไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ ไหนว่าผมจะพาไปดู นี่เป็นโปเกมอนเทพไลโคตัวนี้ไลโคตัวนี้น่ะได้ฟรีนะ หลายคนบอกเฮ้ยไม่เห็นฟรีต้องสุ่มกาชาไม่ใช่ครับกาชาก็คือกาชาไม่เกี่ยวกันนะใช่ผมจะพูดถึงว่า สุ่มกาชาผมก็ไม่นับนะเราไม่นับสุ่มกาชาด้วยอันนั้น คุณมีเพชรคุณก็สุ่มไปนะครับผมจะพาไปดูหาฟรีนะครับนี่ครับเพียงแค่คุณลงนะครับเล่นสหพันธ์นะครับแล้วคุณก็เอาแต้มสหพันธ์มาแลกนี่ไง เนี่ยก็จะได้ไลโคแล้วนะครับผม ต่อเนื่องเลยแล้วกันตัวที่4นอกจากไลโคแล้วก็จะมีซุยคุนนะครับตัวที่4นะ ซุยคุนนะครับ ซุยคุนเนี่ยได้จากการเติมด้วยนะแต่ว่าเราไม่นับนะฮะเราจะนับจาก แจกฟรีหาฟรีได้ในเกมนะครับผม ตัวที่5นะครับ จะเป็น แลนโดลอสตัวนี้นะครับ แลนโดลอสนะตัวนี้ หาได้จากร้านสหพันธ์เช่นกันแล้วก็อีกวิธีนึงที่จะได้มันเนี่ย มันจะได้จากการสุ่มกาชาเริ่มต้นได้บ่อยมากๆโอเคไหม ถัดไปนะครับก็จะเป็นโปเกมอนตัวที่6วันนี้กดเล่ามาตั้งนานนะครับเพิ่งตัวที่6เองตัวที่6เนี่ยจะเป็นธาตุความมืดนะฮะ ตัวที่6ก็คือดาร์กไลดาร์กไลได้ฟรีนะครับสะสมเศษชิปนะครับจากการที่เราไปลงโปเกมอน Y แล้วเราติดอันดับเนาะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ1ถึง20หรือเปล่ามันจะได้เศษตั้งแต่1ถึง10อะถ้าจำไม่ผิดนะอันดับ1จะได้10ชิ้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับเราก็สะสมให้ครบ200เราก็แลกดาร์กไลมาได้เลยนะฮะนะหาได้ฟรีนะ โอเค โปเกมอนตัวถัดไปนะครับเป็นโปเกมอนเทพนะครับธาตุน้ำตัวนี้เป็นตัวธาตุน้ำด้วยนะครับนั่นก็คือ ตัวนี้เลย นี่ครับไคโอก้านะครับสำหรับไคโอก้านะครับก็ มีเศษแจกฟรีเช่นกันนะครับหาได้จากการไปตีบอลลูนวายนะครับผมก็จะได้เศษมาแล้วก็สะสมให้ครบ200นะครับแล้วเราก็แลกไคโอก้ามาใช้ได้เลยซึ่งไคโอก้าเองเนี่ยก็เป็นโปเกมอนแบบธาตุน้ำแล้วก็น้ำแข็งด้วยถือว่าเป็นโปเกมอนที่นิยมใช้กันมากนะครับก็จะใช้ควบคู่กันกับตรงกันข้ามกันกับกราดอนนั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับโปเกมอนตัวที่8นะฮะโปเกมอนตัวที่8ที่หาได้ฟรีๆนะครับก็ โปเกมอนธาตุแมลงครับ เป็นโปเกมอนบอลโลกนะครับนี่เลยเจ้าฟิโนบาซ่านะครับตัวนี้นะครับจะได้เศษชิปนะครับ แบบฟรีๆเลยก็คือไปลงบอลโลกเสาร์อาทิตย์ อีกวิธีนึงเนี่ยมันต้องเอาเพชรไปซื้อเพชรในเกมไปซื้อที่กิจกรรม คืนของคืนของนะตรงนี้วิธีหานะครับ กิจกรรมคืนของ ต่อมานะครับโปเกมอนตัวที่9นะฮะ เทพตัวที่9นะครับจะเป็นธาตุไฟนะครับ โปเกมอนตัวที่9นะครับธาตุไฟนั่นก็คือการ์ดอนใต้ดินนะครับการ์ดอนใต้ดินหรือมอนสเตอร์ใต้ดินเนี่ยเป็นตัวที่นะครับ ผมบอกกันเลยว่าสายฟรีมีแล้วเก่งมากนะครับแล้วเป็นตัวที่คนเล่นกันเยอะมากๆนะครับเอาง่ายๆเลย 99% นะต้องมีอยู่ในดีเพราะว่ามันได้ฟรีไง ถูกไหมครับสะสมเศษชิปนะครับโดยการลงบอลโลกจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ ก็จะได้รับแล้ว โอเคไหมตัวนี้เก่งโคตรนะครับผมบอกเลยโคตรเก่งนะฮะ แม่งเป็นเทพธาตุไฟอ่ะเอาง่ายๆเลยเทพธาตุไฟเทพดีแม่งตีเก่งมากนะครับผมรายละเอียดลึกๆผมจะไม่พูดถึงแล้วว่าทำอะไรได้บ้างไปดูคลิปรีวิวโปเกมอนแทนละกันนะ ต่อมาตัวที่10ตัวที่10นะฮะตัวที่10เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับมันจะได้ฟรีนะครับนั่นก็คือตัวนี้ <laughs> ให้ดูก่อนเดี๋ยวตกใจงงเป็นธาตุไฟเหมือนกันตัวที่10เนี่ยมันคือเจ้าเอนเต้นะครับเอนเต้ธรรมดานะเอนเต้ธรรมดานะเอนเต้ธรรมดาเนี่ย มีวิธีได้2วิธีนะครับก็คือการผ่านด่านผจญภัยน่าจะเป็นด่านระดับเทพด่านสุดท้ายมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ เอ้ยด่านไม่ใช่ระดับเทพ ด่าน ระดับปกติที่อยู่ใน Green Zone มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ เนี่ยเอนเต้นะได้มาฟรีตรงนี้ผ่านด่านผจญภัยอีกวิธีหนึ่งเนี่ยไปจับเอานะครับใน เขาเรียกนะในสภาพอากาศถุงทรายนะครับนี่พาไปดูตรงนี้ มันจะอยู่ในกลยุทธ์เราไปดูได้นะครับมันอยู่ในถุงทรายถุงทรายไหนวะ นี่มันอยู่นี่นะครับไปจับได้ฟรีๆนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของโปเกมอนตัวถัดไปตัวที่11นะครับนั่นก็คือกิราติน่านะครับเป็นโปเกมอนธาตุมังกรผีนะครับ สำหรับกิราติน่าที่เราจะได้เป็นตัวฟรีตัวนี้นะครับผ่านด่านซากโครงกระดูกมังกรนะครับด่านสุดท้ายเราก็จะได้เศษชิ้นส่วนของมันมาแล้วแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ใช่ส่วนเราจะได้ตัวมันมาเลยนะครับและได้นิสัยโบราณด้วยนะ ข้อนี้คือได้นิสัยโบราณด้วยมัน fix นิสัยให้เลยเป็นนิสัยให้ดีที่สุดของธาตุโจมตีเวทด้วยนะครับ ต่อมานะครับตัวที่ 12 นะฮะตัวที่ 12 เนี่ยสามารถหาจับได้ในเขตจับนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เป็นโปเกมอนธาตุความมืดนะฮะ นี่พาไปดูนะครับ นี่เลยมันอยู่ในอุณหภูมิอากาศตัวนี้นี่ครับอีเวทัลนะฮะก็เป็นโปเกมอนธาตุความมืดบินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเป็นทีมที่เอาไปเล่นธาตุความมืดได้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนื่องเลยนะครับ ตัวที่ 13 นะครับ นั่นก็คือเรจิร็อกนะฮะเรจิร็อกหาจับได้ในเขตสภาพอากาศนะครับ นี่เลย ถุงทรายนะครับผมถุงทราย เรจิร็อกนะฮะตัวที่ 13 นะ ตัวที่ 14 นะครับ เป็นเรจิไอเรจิไอหาได้จากด่านนี้เลยนะครับ สภาพอากาศหิมะตกหนัก นี่ครับเรจิไอนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวที่ 15 นะครับ ตัวที่ 15 เนี่ยเป็นเรจิสติลนะครับ หาได้จากสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยตรงนี้ โปเกมอนเทพนะครับผม ต่อมาตัวที่ 16 นะฮะ โอ้โห ตัวนี้เป็นตัวที่ยอดนิยมทุกคนอยากจะได้กันมากเลยนะฮะ นั่นก็คือ ลูเกียนะครับ ลูเกียนะครับ หาจับในสภาพอากาศ ฝนตกหนักมากนะ นี่ตรงนี้นะครับ โอ้โห นี่ตัวนี้แบบสายฟรีนะครับ ตัวโปเกมอนเริ่มต้นต้องมีตัวนี้คือสุดยอดตัวแบกทีมเลยนะฮะ อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีได้ลูเกียก็คือไปเล่นวุ่นวายนะครับ ไปตีโปเกมอนวาย3ทุ่มมันจะได้เศษชิปมานะครับ ก็สะสมครบ 200 ก็ไปแลกมา แค่นั้นเองนะครับ ถัดไปนะครับ โปเกมอนตัวถัดไปเป็นตัวที่ 17 นะฮะ นี่ไม่หมดนะเพิ่งจะครึ่งทางนะ ตัวที่ 17 นะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ เจ้าฟรีเซอร์ฟรีเซอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับ จะมีวิธีได้2วิธีก็คือวิธีที่1เนี่ยก็คือจับในเขตจับเนาะ สภาพอากาศอะไร หิมะตกหนักมาก แล้วก็อีกวิธีนึงก็คือตอน 7 วันเนี่ยมันจะแจกให้เลือกนะครับ มันจะมี Thunder Freezer Fire นะครับ 3 ตัวนะครับ ก็ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ต่อมาตัวที่ 18 นะครับ ตัวที่ 18 เป็น Thunder นะครับ Thunder เนี่ยหาจับในสภาพอากาศแบบปกติได้เลยนะครับ แบบระดับต่ำนะ Thunder นะครับ นี่ครับ มันจะ drop ไม่ใช่มันจะ drop เลย มันจะปรากฏตัวนะครับ เนี่ย Fire ด้วยนะครับ 2 ตัวเลย ผมนับรวมเลยแล้วกัน 17 18 กับ 19 เนาะ 18 กับ 19 Fire มันอยู่ข้างบนนะฮะ เนี่ย Thunder แล้วก็ Fire อยู่ข้างล่างเห็นปะเนี่ย 18 กับ 19 นะครับ แล้วก็มีแจกตอน 7 วันเนาะ ต่อมาตัวที่ 20 นะฮะ ตัวที่ 20 นะครับ ก็หาจับในเขตจับได้เช่นกันนะครับ ก็คือเทพตัวนี้ นี่เลยเทพแชมิน <laughs> เทพแชมิน โอเค ก็สามารถหาจับได้ในสภาพอากาศ ฝนตกธรรมดานะครับผม นะ ต่อมานะครับ โปเกมอนตัวที่ 21 นะฮะ ตัวที่ 21 เนี่ยนะครับ ก็คือโปเกมอนที่หาจับในเขตจับได้เช่นกันก็คือคาตาน่านะครับสำหรับคาตาน่าเองนะครับ เป็นบินพืชนะ เป็นเหล็กพืชนะครับ หาจับได้สภาพอากาศฝนตกหนักนะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่ 22 นะฮะ ก็หาจับได้เช่นกันนะครับ มันอยู่ในสภาพอากาศนี้เลยนะครับ นี่ หิมะตกหนักก็คือคิวเลมตัวนี้นะครับจุดเด่นก็คือเอาไปเล่นเป็นโปเกมอนช่วยเหลือได้ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำแบ็คไวท์ได้นะครับผมตัวนี้นะ หิมะตกหนักนะ ต่อมาตัวที่23 24 ผมนับรวมเลยแล้วกัน นับคู่เลยนะครับ นั่นก็คือตัวจรวดมังกรนั่นเองนะฮะลาติออสกับลาติอาร์ส2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปเป็นตัว buff ให้กับมิวทูเกราะหรือลูเกียทีมมังกรหรือทีมพลังจิตได้ ตัวนี้เก่งคู่เลยทำ master ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นตัว 23 กับตัว 24 นะครับผม ต่อมานะครับ เราออกไปจากตรงนี้แล้วนะครับ ต่อมานะครับโปเกมอนฟรีนะครับที่หาได้นะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเป็นโปเกมอนมังกรนะครับเป็นโปเกมอนมังกร นี่เลยตัวนี้เลยนี่ ไวคิวเลมนะฮะถามว่าไวคิวเลมหาได้จากไหนครับก็คือ เราก็เอา DNA นะครับ DNA ที่เราเชียร์พันธไมตรีทุกๆเดือนเนาะสะสมครบ 150 แล้วก็บวกกับคิวเลมกับเซก เรซูรัมนะฮะก็จะได้เป็นไวคิวเลมตัวนี้สุดยอดมากๆเอาไปเล่นทีมแบ็คไวท์สบายๆนะครับ ต่อมานะครับตัวที่ 26 ก็คือ เจ้า Black นะฮะ Black Kyurem นะครับวิธีทำก็คล้ายกันนะครับเอา DNA บวกกับ Kyurem บวกกับ Zekrom นะครับก็แลกได้เป็น Black Kyurem นั่นเองนะฮะฟรีนะ 26 ตัว ต่อมานะครับตัวที่ 27 ก็เป็นโปเกมอนมังกรเหมือนกันตัว 27 จะเป็นเรซิลัมนะฮะเรซิลัมหาได้จากไหนครับชิ้นส่วนของมันหาได้จากการ นี่เลยผมพาไปดู ไปตีกิวนั่นเองนะครับสกิลนี่เองนี่ครับนี่จะได้ชิ้นส่วนนี่เซครอมนะฮะ แล้วก็เรซิลัมจะอยู่อีกเกาะหนึ่งนะครับตรงนี้ โอเคไหมก็นับรวมกันไปเลยเป็น 27 กับ 28 นะครับ ต่อมาตัวที่ 29 นะฮะเอ้าตัวที่ 29 ครับ มันอยู่ตรงนี้ฮะ มันอยู่ในเขตจับครับผมลืมบอกไปผมให้เป็นตัว 29 แล้วกันตัวที่ 29 หาจับได้นะครับนั่นก็คือมานาฟี่นะฮะมานาฟี่ก็เป็นโปเกมอนเทพอีกหนึ่งตัวนะครับหาจับได้ในสภาพอากาศฝนตกธรรมดานั่นเองนะครับผม ก็ผ่านไปแล้ว 29 เนาะส่วนตัวที่ 30 เนี่ยผมนับเป็นก้อนใหญ่ผมนับเป็นก้อนใหญ่ถ้าใคร ดูคลิปของผมทุกๆวันนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้ทำคลิปนะฮะโปเกมอนเทพนะครับที่สุ่มกาชาได้ช่วงต้นเกมนะครับที่เป็นสุ่ม 3 ตัวแรกอะเนาะที่ใช้ 5,000 เพชร 10,000 เพชร 15,000 เพชรเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ 15-17 ตัวแหละผมนับเป็นก้อนเดียวเลยแล้วกันนะครับมีตัวอะไรบ้างนะครับผมนับเป็นก้อนเดียวจริงๆนะเพราะว่า ทุกๆคนแม่งต้องได้นะครับทุกๆคนมันต้องได้จริงๆนะครับมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมนับเป็นตัวที่ 30 เลยแล้วกันเพราะมันเยอะมากคือทำไมผมต้องนับเป็นตัวที่ 30 เพราะว่า ตัวที่ 30 เนี้ยเนี่ยบางคนก็สุ่มแค่ครั้งเดียวแล้วก็เล่น บางคนไม่พอสุ่ม 2 ครั้ง บางคนสุ่ม 2 ครั้งได้ตัวซ้ำ บางคน สุ่มครั้งที่ 3 ได้ตัวซ้ำก็มี ผมก็เลยรวมกันเป็นก้อนเดียวแล้วกัน เพราะว่า มันไม่สามารถที่จะสุ่ม 3 ตัวได้สุ่ม 3 ครั้งได้ 3 ตัว มันอาจจะสุ่ม 3 ครั้งได้ตัวเดียวก็ได้ตัวซ้ำๆก็ได้ ผมก็เลยตีเป็น1ชิ้น 1 ตัวแล้วกันเนาะ มีตัวอะไรบ้างครับ ก็จะมีพวกเครซิเลียนะครับ โปเกมอนระดับมหากาพย์ผมให้ดูตัวนี้เลยแล้วกัน ตัวที่ 30 นะฮะผมนับเป็นก้อนหนึ่งเลยแล้วกัน ก็จะมีพวก ตัวไหนดีนะครับ เนี่ยจริงๆมันมีเนี่ยเอ็มลิสนะครับผมเลจิกิกัสผมนับเป็นก้อนเดียวเลยนะเครซิเลียนะครับ ที่จะเจอโคบาเลออนนะครับเนี่ยบริซิออน แล้วก็ยักษ์ฟ้านะครับผมยักษ์ส้มเครดิโอเมโลเอตตา ที่จะเจอบ่อยๆนะ แล้วก็จะมีอีกนะครับ ไหนนะ เดนจูโมคุอะไรพวกนี้นะครับมาเกียน่าอะไรประมาณนี้ก็จะ เกิดขึ้นกันในการสุ่มกาชาช่วงต้นเกม ผมก็เลยนับเป็นโปเกมอนตัวที่ 30 ละกันนะครับ โอเคก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปนะครับโปเกมอนเทพนะครับที่เราสามารถหาได้ฟรีๆนะครับ30 ตัวเลยนะครับ ไม่นับนะครับเอาเศษไปแลกนะครับ ไม่นับเอาหนังสือไปแลกไม่นับ ที่ไปจับในเทพจับในเขตหลุดเขตจับโปเกมอนไม่นับนะฮะเราจะนับวิธีการหาได้จากฟรีๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีครบนะ 30 ตัว ผมว่า ทุก ID ต้องมีครบอะ30 ตัวเนี้ยไม่มีไม่ได้นะครับผมมันหาได้ฟรีๆนั่นเอง แล้วก็ ถามว่า 30 ตัวใช้งานได้ครบไหม ไม่ครบครับ แต่ว่าการสะสมโปเกมอนเนี่ยมันมีผลต่อเรื่องสมุดภาพโปเกมอนอย่างเงี้ยอย่างผมสะสมไป 491 ตัว stat ก็ได้ค่อนข้างเยอะ ใน 30 ตัวเนี่ยมีตัวที่ใช้งานได้เกิน 10 นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไปหามาซะนะครับ สายฟรีทำได้ VP0 ทำได้แน่นอนนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับผมโอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ